สวัสดีจ้าทุกๆคน เจอกันอีกแล้วจ้า นี่ก็ถ่ายตั้งแต่วันที่ 14 เมษาเด้อจ้า
จ้า วันนี้ออกมาหาอะไรกินจ้า อยู่ที่หัวหินเหมือนเดิม ประมาณ6 โมง 20 6 โมงเกือบ 26จ้า ออกมาหาอย่างกินจ้า จะไปกินอะไรลองติดตามดูเด้อจ้า ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นร้านอาหารฝรั่งเด้อจ้า พวกบาร์อาหารฝรั่งทางพู้น คนก็ออกมาหากินข้าวกัน เราก็จะเดินไปหาอะไรกินเหมือนกัน วันนี้เขาไม่เล่นน้ำกัน เมื่อคืนหันมาบ่ได้เด้อจ้ะ เขาเล่นน้ำกัน ถ้าฉันนะ Gestern komm hier ไม่ได้ เพราะน่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายจ้า ข้างหน้าก็จะเป็นหาดเด้อจ้า จ้า มากินพิซซ่าเด้อจ้า พิซซ่า in Thailand อันนี้ร้านพิซซ่า เมนูพิซซ่า โรเบโต ดาโรเบโต เครื่องดื่ม พิซซ่า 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 มีฮับอันเหลือเลยจ้า อาหารอิตาลี มีซุปด้วยนะจ๊ะ มีแฮมเบอร์เกอร์ มีสปาเกตตี้ ซีฟู้ด ตัวเองสิกินตัวนี้จ้า ซีฟู้ดพิซซ่านี่จ้า 134 ซีฟู้ด Tomate Mozzarella und Selection of Seafood 340 บาทจ้า มีหลายอันนี้พิซซ่าด้วยจ้า เดี๋ยวให้เลือก แล้วแต่จะเลือกเลยจ้า Hast du schon, darling? ตัวที่คุณสาว Thunfisch ด้วยจ้า ตัวเองเอาซีฟู้ด What trinkst du?
เอาซีฟู้ดค่ะ พิซซ่าซีฟู้ด
พิซซ่าซีฟู้ด
เอาเดลิงทูน่านะ
ทูน่า แล้วก็พิซซ่าทูน่า
จ้า
ซีฟู้ดของพี่นะ
ค่ะ
ทูน่าของเขา
Und what, yeah, what things do?
ลีโอเล็ก
เอาสไปซ์ค่ะ
โอเค
พิซซ่า รอสักนิดจ้า อยู่ข้างถนนเลย ได้บรรยากาศ ได้บรรยากาศเลยจ้าทุกคน <laughs> จ้า มากินอาหารเย็นมื้อนี้มากินพิซซ่าด้วยจ้าทุกคน อยู่หัวหินคือเก่าจ้า ฮ้อนดีปานหยังพี่น้อง มามื้อนี้วันที่ 14 จ้า มาฮอดนี่ 4 มื้อแล้ว มาฮอดปึ๊บก็ดำเลยพี่น้อง <laughs> แดดเมืองไทยนี่แรงมากเด้อจ้าพี่น้องทุกคน มาปึ๊บก็ดำเลย สะใจดีแดด มาเอาแดดหลายๆนะจ๊ะ ค่อยกลับไปพุ้นเนาะ มันก็บ่ค่อยมีแดดปานใด <laughs> ดำพี่น้องดำ จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวเย็นด้วยกันจ้า มื้อนี้ กินพิซซ่าจ้า กินอาหารไทยมา 3 มื้อแล้วจ้า เปลี่ยนมากินอาหารฝรั่ง คุณสาเพิ่นอยากกินพิซซ่า จ้า ทุกคนมาเด้อจ้า ดื่มสไปรท์จ้าทุกคน คุณสาดื่มเบียร์ไทย ลีโอเบียร์ มาแล้วจ้า ซีฟู้ดจ้า อันนี้ทูน่าเด้อจ้า อันนี้มีน้ำพริกด้วยนะจ๊ะ สำหรับคนที่ชอบเผ็ด อันนี้พิซซ่าอบร้อนๆเลยเด้อจ้า เพราะว่ามีเตาอบอยู่ทางหลังนี่จ้า เพิ่นอบเลยจ้าร้านนี้ มาเด้อจ้า กินพิซซ่าด้วยกันจ้า จ้า กินข้าวอิ่มแล้วจ้า กินพิซซ่าวันนี้ ก็มาเดินเล่นเด้อจ้า ผ่านโรงแรมฮิลตันเหมือนเดิมจ้า ซอยนี่ เราก็จะเดินออกกำลังกายนิดหน่อย ย่อยนะจ๊ะ เดินย่อยเนี่ยนิดหน่อย คือกินอิ่มแล้ว คึกคักจ้า ข้างทางก็จะมีร้านค้า ไปนู่นนะจ๊ะคุณ ไนท์มาร์เก็ต แสงสว่างข้างหน้าพุ่นละจ้าคือตลาดกลางคืนนะจ๊ะ Das ist sehr schön da vorne, guck mal. Ah.
ตรงเดียวครับยาวไปเลย ไปครับตรงเดียวครับยาวไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลยพี่ครับถอยตามมาเลยพี่
<laughs> Guck mal, diese große Restaurant. Schauเลย T-Shirt. ฮะเดี๋ยวเถอะ ลีโอตัว ไม่รู้ ลีโอตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ลีโอ
10099ครับ 100 น้อยๆ อ่า
Nee, nicht weiß.
มีสีอื่นไหมคะ อ๋อไม่มีค่ะเหรอคะ Nur diese Farbe ค่ะ เดินต่อไปจ้ายังไม่ถึง Guck mal, diese Auto. Das ist von สงกรานต์ <laughs> Puder Puder von สงกรานต์ Puder von สงกรานต์ Hier auch Auto. Hier auch. สงกรานต์ Fest. โอ้ guck mal. <laughs> สงกรานต์ Fest Auto.